อะระหะโต
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
สัมมาสัมพุทธัสสะ อเวรมณ
โดยได้ถ่ายทอดผ่านระบบซูม
ี
ซึ่งจัดให้มีขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 10 นาที ในส่วนของการประกอบพิธีกรรม คณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆออนไลน์ ผ่านระบบซูม ประกอบด้วยพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.วรพันธ์ จันทรากุลศิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรสุวรรณาทองฤทธิ์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรบงกฎสรณคม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรค กัลยาณมิตรกฤษณิน กัลยาณมิตรวรรณา ปริญญานุสรณ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ ส่วนกัลยาณมิตรทวันพันธ์ ธนัชชัยสิริ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรปรีชาวัฒนวิเชียร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลก ก็ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
สัพพุทธเจ้า
สำหรับในช่วงนี้ถือเป็นช่วงเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันต์
-19 ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก
ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมี
รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายจึงได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์
อุเบกขาบารมีจึงให้ทานบดีทั้งหลาย
โดยให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้าน ผ่านการถ่ายทอดสดทางระบบซูม
ได้ตั้งใจสั่งสมอบรมดีแล้ว
เสมือนว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธี
จงประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเตชะพลวะปัจจัย
เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ